สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับพี่ณนะครับ อยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี้เป็นตัว 750 วัตต์นะครับ1แรงนะครับให้น้ำอยู่ที่ 7.5 คิวส่งสูง 65 นะครับ ระบบตัวนี้เราก็เป็น2ระบบนะครับที่ทำไว้ให้เป็นทั้งหอยโข่งแล้วก็เป็นทั้งปั๊มบาดาลนะครับแต่เป็นระบบ DC นะครับผมเป็นระบบเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหอยโข่งนะครับ โดยตู้ล่างนี้จะเป็นควบคุมหอยโข่งนะครับตู้บนก็จะเป็นควบคุม submerse นะครับ โดยการที่ว่าเราปล่อยน้ำจากบ่อมานะครับเราปล่อยขึ้นมาแล้วเอามาเข้าถังนะครับนี่เอามาเข้าถังให้เต็มนะครับ พอถังเต็มแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยท่อ2นิ้วนี้นะครับเปิดท่อ2นิ้วนี้เอาไปให้ตัวหอยโข่งนู้นทำงานเพื่อที่จะดันเข้าไปในสวนนะครับ พี่มณะให้เราออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ ที่แยกไว้เนี่ยเผื่ออนาคตวันข้างหน้าจะมีสระอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อที่ว่ามุมนี้นี่เราก็สามารถมาปล่อยตรงนี้ได้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่เราสามารถปล่อยตรงนี้ไปได้อีกนะครับนี่นะครับ เราสามารถที่จะปล่อยตรงนี้ไปได้ ถ้าเราเต็มถังนะครับถ้าเกิดน้ำเต็มถังเราก็ปิดตัวขวามือนะครับปล่อยให้ออกซ้ายมือลงสระลงร่องน้ำนะครับผม เพราะว่าพี่แกออกแบบไว้ดีมากนะครับตอนนี้เราก็ปิด เพื่อที่จะให้ขึ้นถังนะครับ พอหลังจากน้ำเต็มถังเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ตอนนี้ที่ผม test นี่แสงแดดไม่มีนะครับ เพราะว่าผมจะต้อง test ตาม สภาพหน้างานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหอยโข่งเป็นยังไงนะครับผม ทำไว้ว่ากดลงล่างเป็นหอยเป็น submerse นะครับดันขึ้นบนก็จะเป็นหอยโข่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่นะครับ นี่นะครับเราอยู่ตรงกลางนี้คือปิดระบบทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ดันขึ้นบน ก็จะเป็นตัวหอยโข่งทำงานนะครับ นี่นะครับทำงานแล้วนะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ น้ำก็ ออกเต็มที่เลยนะครับผม นี่นะครับ น้ำก็ได้ออกกันเต็มที่เลยแสงแดดไม่ดีนะครับยืนยันนะครับแสงแดดมีเท่านี้นะครับ คือปั๊มหอยโข่งนะครับเดี๋ยวน้ำนองนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเอา submerse ทำงานก่อนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเต็มถังนะครับพอน้ำเต็มถังมาเรามีระบบน้ำล้นนะครับตัวท่อ1นิ้วนี้นะครับที่ผมจับนี่นะครับน้ำก็จะล้นออกมานะครับ มาตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำเต็มถังก็จะล้นออกมาตรงท่อ1นิ้วนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเราวางระบบไว้ให้เสร็จนะครับ ส่วนวาล์วตัวนี้นะครับ พี่แกจะออกแบบไว้เผื่อเอาไว้ดูดปุ๋ยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ดูดปุ๋ยเพื่อที่จะเข้ากับหอยโข่งนะครับ ระบบเราได้วางไว้ที่เป็นที่เรียบร้อย ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ช่วยกดติดตามเพจเราด้วยนะครับ ทั้ง YouTube และใน Facebook นะครับ มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับ เดี๋ยวเราไปถามพี่กันนะครับ ว่าเป็นเช่นไร เดี๋ยวเวลาผมจะหมดนะครับ ครับ พี่มนะครับ
ครับ
เป็นเช่นไรบ้างครับ ระบบโซลาร์เซลล์เราครับ
ดีมากเลยครับ
แล้วติดตามผมใน YouTube หรือ
ใน
Facebook ครับ
Facebook ครับเพจแฟนเบจ
ใน Facebook เนาะ
Facebook ครับ
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ผมขอขอบคุณมาก ตอนนี้ระบบเราเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกลัวว่าเวลาที่เราถ่ายทำจะไม่พอนะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ถ้าอยู่ใกล้เขตสรรบุรีใกล้เขตทางวัดนกนะครับ เข้ามาดูสถานที่จริงนะครับ ในบ้านพี่มณะนะครับ นี่นะครับ มาดูที่จริงกันได้เลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ